สวัสดีค่ะพบกับรายการปฎิวัติสุขภาพกับปานเทพกันอีกครั้งดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะวันนี้กลับมาพร้อมกับข่าวประชาสัมพันธ์ที่อยากให้ทุกท่านได้ทั้งมีความสุขที่ได้ฟังบทเพลงเพราะๆได้ชมโขนที่มีคุณค่าถือเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญของบ้านเราด้วยแล้วก็รวมถึงได้ช่วย News One อีกด้วยนะคะคอนเสิร์ตใจประสานใจครั้งที่ 8 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนนี้ตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปณโรงละครแห่งชาติบรรเลงโดยวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรค่ะแล้วก็มีนักร้องกิตติมศักดิ์หลายท่านนะคะศิลปินจากกรมศิลปากรและนักร้องรับเชิญอีกด้วยค่ะแล้วก็มีการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกทัพนาสูรนะคะใครที่สนใจจะไปร่วมในงานนี้ ติดต่อซื้อบัตรได้ที่ 026297926 026297926 และ 0898932089 0898932089 ค่ะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้ News One ค่ะ แล้วก็ช่องทางสำหรับการร่วมกันสนับสนุน News One นะคะไม่ว่าจะเป็นการรับข่าวสารผ่านทาง SMS เป็นรายเดือนนะคะติดต่อได้ที่หมายเลขนี้เลยค่ะ 026294755-6 026294755-6 ถ้าหากว่าจะซื้อปุ๋ยขวัญดินนะคะติดต่อได้ทั้ง 6 หมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในตอนนี้ก็จะเป็นรายได้เพื่อสนับสนุน News One อีกด้วยนะคะ หรือสมัครเป็นอาสาสมัครรักษา News One ติดต่อที่ 081-690-6699 081-690-6699 ค่ะหรือจะร่วมบริจาคเงินผ่านบัญชีบริษัท astv ผู้จัดการจำกัดทั้ง 8 เลขที่บัญชีนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สนับสนุน ASTV Product Manager Product ผ่านทาง call center 026335300 026335300 ได้เลยนะคะนี่ก็เป็นหลากหลายช่องทางที่สามารถจะช่วยกันสนับสนุน News One กันได้ค่ะ มากันที่การบรรยายพิเศษของอาจารย์ปานเทพนะคะที่ว่าด้วยเรื่องของภูมิแพ้อาหารแฝงซึ่งหลายๆคนก็ทราบกันเป็นอย่างดีว่าอาหารที่คนส่วนใหญ่แพ้ เป็นอย่างมากแล้วก็มาเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือแป้งสาลีที่มีส่วนผสมอยู่เป็นส่วนผสมเป็นวัตถุดิบหลักในการทำอาหารหลายๆชนิดอย่างเช่นขนมปังเบเกอรี่หรือว่า โดนัทขนมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ล้วนแล้วแต่มีแป้งสาลีเป็นส่วนประกอบที่สำคัญแล้วคนก็แพ้มากอีกด้วยนอกจากนั้นก็จะไล่เรียงกันมาถั่วโคล่าบ้างละข้าวโพดบ้างละนะคะนมบ้างหรือว่าแม้แต่ไข่ขาวด้วยก็ตามวันนี้ อาจารย์ปานเทพนะคะนำ ความรู้ที่จะมาให้เราได้ฟังกันได้ชมกันก็เกี่ยวข้องกันกับโยเกิร์ตมะพร้าวซูแมกนะคะแล้วก็รวมไปถึงการที่นำเอาบลูเบอร์รี่แล้วก็สาหร่ายเข้ามาเป็นส่วนประกอบหลักที่จะช่วยทำให้เรานั้นกินโยเกิร์ตได้อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะนี่ก็คือสิ่งที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้และที่สำคัญก็คือว่าเมนูที่นำมาให้ชิมนั้นมีบีทรูทด้วยบีทรูทที่ว่าสีแดงๆนี่แหละค่ะเป็นหัวสีแดงๆนี่แหละนะคะถ้าหากว่าผู้ป่วยท่านใดต้องการบำรุงเลือดต้องรับประทานบีทรูทเลยนะคะแต่จะมีวิธีการอย่างไรมีคุณประโยชน์สำคัญอย่างไรกันบ้างไปฟังจากอาจารย์ปานเทพกันค่ะ
มีโรคหนึ่งที่มาหาผมเยอะมากเลยนะครับคือโรคมะเร็ง ทราบไหมครับว่าทำไมถึงมีผู้ป่วยมาหาผมเยอะมาก เหตุผลข้อที่หนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมักไม่รู้ตัวตายก่อนมาหาผม เป็นแต่ไม่รู้ตัว พอถึงเวลาก็ไปเลย โรคหลอดเลือดสมองก็เป็นแล้ว กว่าจะฟื้นฟูก็ยาก ก็ไม่ค่อยได้เจอ ที่เจอบ่อยที่สุดเนี่ยคือป่วยเป็นโรคมะเร็งเพราะเรื้อรังและรู้ตัวแล้วว่าเป็น ทีนี้ก็มีคนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่คนหนึ่งนะครับ มีข่าวชิ้นหนึ่งเรื่อง สมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงมากคือเรื่องกัญชา อยากฟังไหมครับเรื่องนี้ อยากฟังเพราะอะไรครับในเมื่อกัญชาเป็นสิ่งผิดกฎหมาย หรือว่า เราหากันได้ ใส่แกงอร่อยรู้ด้วยแสดงว่ามีนะครับ เอาล่ะ ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องกัญชาว่าจริงไม่จริงข่าวชิ้นนี้เนี่ย บอกว่า คือกัญชายังเป็นของต้องห้ามอยู่และวันนี้เราไม่มีชิมกัญชานะครับไม่ต้องกังวลนะครับ กัญชานี้หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับเป็นต้นแบบนี้ มีดอกอยู่ข้างบนนะครับ ก็ปรากฏว่ามีผู้ป่วยรายหนึ่ง ชื่อนอหนู ก็ขึ้นในเว็บ Manager นี่นะครับเขาก็สัมภาษณ์มา เขาก็ปรากฏว่า ครั้งแรกเนี่ยเขาจะรู้สึกเสียด สีข้างด้านขวา ตรงบริเวณใต้ติ่งนิดหน่อย นะครับแล้วก็เยื้องตรงช่วงซ้ายของลำตัวอาการจุกเสียดแถวๆนั้นซึ่งเกิดบริเวณตับคือตับแถวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ มีอาการแบบนี้ ก็คิดว่าหกล้ม คือไปแบกของหนักแล้วเกิดจากการนอน ทำไงก็ไม่หายสักทีก็สงสัย นะครับแต่ก็ยังไม่ไปหาหมอ จากนั้นก็เจ็บป่วยอยู่นานนะครับ ในที่สุดเนี่ยก็ปรากฏว่า เริ่มปวดมากขึ้นจนทำอะไรไม่ได้ ทั้งที่ทำท่าเดิมๆแล้วค่อยๆย่องไป ทำอะไรก็ตามตัวแข็งๆทำกิจกรรมอะไรก็จะเสียดมากเหมือนกับ โดนเตะชายโครง แล้วก็ชาอยู่อย่างนั้น นะครับ แฟนกลับมาจากกรุงเทพก็ไม่ไหวแล้วนะก็เลยตัดสินใจไปคลินิกที่มันมีเครื่องมือที่ดีกว่า ปรากฏว่าตรวจเจอมะเร็งที่คลินิก เจอเลยนะครับ ก็เลยรู้ว่า มีการเจาะเลือด ซึ่งช่วงนั้นหมอเจาะเลือดอย่างละเอียดทำอัลตราซาวด์ ในที่สุดเนี่ยเขาก็ค้นพบว่า เขาเป็นมะเร็ง นะครับเรื่องค่าเลือดว่ายังไงฟังแล้วก็เข้าใจว่ามีค่า AXP เป็นตัวบ่งชี้มะเร็ง มันเป็นค่า HP ซึ่งค่าในคนปกติอยู่ที่0ถึง10 มิลลิกรัมนี่แหละแต่ของผมมันขึ้นมาที่200กว่า นะครับมีแนวโน้มที่ จะเป็นเนื้อร้ายถึง 90% นะครับแล้วก็มีผลตรวจชัดเจน คุณหมอก็อธิบายฟังว่ามีรอยอักเสบมันมีอยู่2จุดใหญ่และมีจุดเล็กๆอีกจุดใหญ่มีขนาด10คูณ 6.4 เซนติเมตร แล้วก็มีก้อนหนึ่ง6คูณ6คือสรุปว่ามี2ก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ก็ ในทางความเห็นของแพทย์เขาบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้ ก็คือไม่สามารถดูแล้วนี่นะครับก็คงไม่มีทางหาแล้ว ก็เลยถามกับหมอตรงๆว่า ไม่มีทางรักษาแล้วใช่ไหมครับหมอบอกว่า คือทั้ง3ทาง ไม่ว่าจะเป็นทางรักษาทางไหนก็ตามนี่นะครับ พบว่า ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แฟนเขาได้ยินครับน้ำตาก็ร่วงเลยครับร้องไห้ คือหมดหนทางรักษา โรคมะเร็งตับนี่อันตรายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถึงจะรักษาไปก็ ยากมากที่จะรอดได้นะครับ แล้วก็ไปเจอข่าวเรื่องกัญชา อ่านในโพสต์ดูพบว่านี่เขายังเขียนผิดนะครับ สารชนิดหนึ่งชื่อ THC ภาษาอังกฤษชื่อ Tetrahydrocannabinol นะครับเป็นสารสกัดจากกัญชา THC T ทอทหาร H ฮ่องกงนะครับ แล้วก็ C THC เนี่ยมันมีฤทธิ์ ทำให้เมาอ่ะพูดภาษาง่ายๆกับสมองนี่นะครับ แต่ปรากฏว่ามันมีฤทธิ์ในการ จะช่วยมะเร็งด้วยเขาเลยไม่รู้ทำยังไงนะครับเขาก็ปลูกไว้ต้นหนึ่งพอดี กำลังแก่ได้ที่แต่ยังไม่แห้ง ก็เลยลองดูนะครับเอามาเด็ดมา2ข้อนิ้ว ได้ช่อหนึ่งแล้วก็มาต้มน้ำ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ก็สงสัยคุยกับแฟนว่าจะทำวิธีไหนดีเพราะทางเพจไม่ได้บอกว่าวิธีว่าทำยังไง เพียงแต่บอกว่ามีสาร THC นะครับก็ปรึกษาหารือกัน ก็เลยใช้วิธีสูบด้วย ตอนนั้นเป็นหนักด้วยครับ แล้วก็เป็นมะเร็งก็ทำให้เกิด พูดง่ายก็คือว่าทั้งสูบ แต่พอจะสูบก็ หายใจลำบาก ไอ นะครับ ก็เลยสูบไม่ได้และใช้วิธีต้มกิน ใช้ต้มกินเอา แล้วก็ต้มกินเหมือนกาแฟนะครับ ในที่สุดเนี่ย เวลาผ่านไปผลตรวจแลบ ดีขึ้นมากลดไปครึ่งหนึ่ง คนก็เลยมาศึกษาทั่วโลกแล้วก็กำลังแสวงหา กัญชากันใหญ่เลยครับตอนนี้
ขอโทษนะครับอาจารย์
ครับ
คนอีสาน ผมเห็นคนอีสานเขาใช้วิธีนี้มานานแล้ว
คนอีสานใช้วิธีนี้นานแล้วเอาละครับผมจะเล่าให้ฟัง ที่อเมริกาตอนนี้นะครับ หลายบางมลรัฐเนี่ย เขาเปิดเสรีแล้วกัญชา เพราะถือว่ามีเป็นยา ถ้าใครนึกไม่ออกแล้วคิดว่าจะหาทางรักษานี้นะครับแล้วอยู่เมืองไทยมันยากเย็นแสนเข็ญที่จะได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เขาไปที่มลรัฐโคโลราโด ฟรีเลย แล้วก็มีผู้ป่วยจำนวนมากอพยพไปที่นี่เพื่อขอให้ได้กัญชามารักษาตัวเอง
เพื่อนอยู่ LA มีตั๋ว
ครับ
เขาบอกว่าเขาเครียด
ครับ
ก็คือไปหาหมอหมอก็ออกตั๋วออกบัตร
ใช่คน เพื่อนท่านนี้บอกว่าอยู่ที่ LA เครียดหมอก็จะจ่ายพวกนี้ให้แล้วมันคืออะไรกันแน่แล้วรักษาได้จริงหรือเปล่า วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังแม้จะไม่มีกัญชามาให้ชิมก็ตามในวันนี้นะครับ <laughs> เพื่อเป็นความรู้เพราะว่าบางคนแอบปลูกอยู่ คือกัญชานี่มันเกลื่อนประเทศนะครับจริงๆมันเพียงแต่เขาจะจับได้จับไม่ได้แอบปลูกในบ้านก็ไม่มีใครรู้เรื่องแล้วนี่นะครับแต่จริงๆไม่ถูกกฎหมายในเวลาตอนนี้แต่ในระหว่างนี้กระทรวงยุติธรรมและกระทรวงสาธารณสุขกำลังจัดตรากฎหมายเพื่อเอามาใช้งานให้ได้ ตอนนี้เป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่ผมก็เลยจะเล่าให้ฟังล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ผมพอศึกษาเรื่องนี้ก็เลยมานั่งดู แล้วก็ดูโดสที่ใช้ด้วยว่าใช้ไงถึงจะถูกเพราะนี่เขาใช้มั่วแต่ยังดีขึ้นเลยนะครับ แต่จะเล่าให้ฟังว่า มันมีสารสำคัญ2ชนิดที่สำคัญ คือเขาไปค้นพบว่ามันมีปุ่มรับในร่างกายเราที่ชื่อว่า CB1 และ CB2 ซึ่งสามารถรับได้พอดี กับสารคาดาบินอยด์ซึ่งเป็นสารที่สกัดจากกัญชา โดยตรงและบังเอิญว่ามนุษย์ผลิตเองได้ด้วยครับ แต่เราผลิตได้ถึงจุดหนึ่งแล้วก็น้อยลง เราไม่เคยรู้ว่ามันอยู่ในกัญชาเลย แต่เชื่อไหมครับมันมีฤทธิ์ ในการกำจัดเซลล์มะเร็งแล้วหลายกรณีเนี่ยเซลล์มะเร็งเนี่ยฉีกขาด จากการใช้กัญชาแล้วใช้ยังไงรู้ไหมครับจะบอกให้ฟังเผื่อจดไว้วันข้างหน้าเกิดถูกกฎหมาย หรือใครสักคนไปโคโลราโดจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับในบางรัฐ LA มีใบสั่งยาควบคุมโดยแพทย์ได้แล้วยกเว้นโคโลราโดนี่ฟรีเลยปล่อยเลยนะครับจาไมกานี่รัฐบาลจาไมกานี่ประกาศเป็นนโยบายของชาติปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจใช้เป็นยารักษาโรค ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เมืองไทยยังผิดกฎหมายอยู่ ล้าหลังใช่ไหมครับ ใช่ครับล้าหลังมาก เพราะมันก้ำกึ่งกันระหว่างเป็นยาเสพติด กับยารักษาโรค บริเวณกัญชาทั้งหมดนี้นะครับ ดอก สำคัญที่สุด ไม่ใช่ใบ เหมือนมีคนมีประสบการณ์กับกัญชาเลยนะครับท่านนี้
กะหรี่ครับ
<laughs> ครับ
ต้นกัญชาได้เรียกว่า
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกว่ากะหรี่กัญชาภาษาวงการนี้นะครับไม่ได้ไปผมเสพนะครับแต่ว่าอ่านมันเหมือนกัน ดอกกัญชาเนี่ย คือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดไม่ใช่ใบ เขาลายเนี้ยเด็ดดอกมา แต่เขาควบคุมอาหารได้ด้วยครับไม่กินเนื้อสัตว์ทำเหมือนกันเนี่ยถูกอย่างเงี้ยถูก เด็ดดอกกัญชามา แล้วเขาก็ ในนั้นเนี่ย มีสารมากที่สุดที่เป็นสารที่เรียกว่า THC ที่ทำให้เมา กับอีกสารตัวหนึ่งชื่อ CBD นะครับก็คือ cannabidiol CBD มี2ตัวออกฤทธิ์ตรงกันข้าม คือกระตุ้นสารสื่อประสาท ดูสิครับ อันหนึ่งเนี่ย ทำให้เกิดการเมา อีกอันหนึ่งทำให้เพิ่มสารสื่อประสาท แต่อันที่ทำให้เมาที่ว่า THC นี่นะครับ มันมีผลอย่างอื่นด้วย คือทำให้เกิดลดอาการปวดลง เจ็บปวดลง ถ้านึกถึงก็คือฝิ่นมาผลิตเป็นมอร์ฟีนนะครับ คนใช้ สารสกัดจากกัญชาเนี่ยจะลดการใช้มอร์ฟีนลง นะครับปวดน้อยลง แต่มีข้อเสียนะ มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ คือช่วยมะเร็งได้ดี ช่วย เรื่องของ การลดอาการปวด แต่ปรากฏว่ามีข้อเสียคือ อาการข้างเคียงจะคลื่นเสียนคลื่นเหียนอาเจียนได้ นะครับสองความจำระยะสั้นจะหายไป หลับ แต่ว่าจะ กินได้มากขึ้น คิดดูผู้ป่วยมะเร็งกินอะไรไม่ได้นะนี่จะหิวมากขึ้นมีกำลังพูดอย่างกับคนใช้เลยนะครับ
ได้เลย อาจารย์รู้เลย
เหมือนผมรู้เลยนะครับอ่านทั้งนั้นนะครับยังไม่เคยใช้ แล้วก็ CBD นี้ตรงกันข้าม คือกระตุ้นสารสื่อประสาท ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์พยายามจะสกัด2อย่างเนี่ยแยกกัน แล้ว CBD เนี่ยนะครับ กระตุ้นสารสื่อประสาทช่วยเรื่องอะไรรู้ไหมครับอัลไซเมอร์ ตรงเลย และไอ CBD เนี่ยช่วยเด็กชัก โรคลมชักครับหยุดเลยครับหยุดเลยพาร์กินสันหยุดเลย นะครับอยู่ในสารสกัดจากกัญชาและในสารสกัดกัญชามีทั้งสองตัวนี้โดยธรรมชาติเพียงแต่ว่าพันธุ์ไหนมีอะไรมากกว่ากัน ผมเนี่ยก็เลยมา สนใจในเรื่องนี้เพราะว่าจะผลักดันให้ถูกกฎหมาย เพื่อทางการแพทย์เพราะเสียโอกาสมากต่างประเทศเข้าไปถึงไหนแล้วเมืองไทยยังห้ามอยู่เลย ทั้งที่บางทีมันเป็นการตอบโจทย์เขาในการแก้ปัญหาโรคภัยโดยเฉพาะคนที่เขาตันน่ะ คนที่เขามาหาผมผ่านแลบแล้วเนี่ยไปคีโมก็ไม่ได้ฉายแสงก็ไม่ได้นะครับแถมไม่มีตังค์ด้วย นะครับจะไปฉีด NK เซลล์ล้านกว่าบาทไม่มีเงิน นะครับจะกินอาหารแบบนี้ ผมก็ยังไม่ทำเป็นอุตสาหกรรมจะไปหาที่ไหนจะกินก็ได้แค่มาชิมเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยอยากจะบอกผ่านไปสำหรับคนที่ เพื่อมีทางออกทางนี้นะครับเพื่อเขาไปโคโลราโด หรือแอบปลูกอยู่หรือแอบมีแหล่งซึ่งผิดกฎหมายผมย้ำเนี่ยนะครับแต่เขาจะได้ใช้ถูก เพราะผมคิดว่ามีคนมีกัญชาอยู่แต่ว่าไม่มีความรู้ว่าจะใช้งานและจะเป็นอันตรายได้เพราะผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับผมเนี่ยเก็บเรื่องนี้มาเยอะ เก็บเรื่อง การสำรวจแล้วก็งานวิจัยพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยกัน อันนี้เป็นการตีพิมพ์วารสารทางการแพทย์ เรื่องข้อดีข้อเสียในการ มีข้อดีและมีข้อเสียด้วยเราต้องรู้จักใช้มันแต่เดี๋ยวผมค่อยข้ามไปว่าเป็นยังไงนะครับ มีอีกอันหนึ่งที่ผมจะพาไปดูก็คืออันนี้ ถ้ากดไม่ผิดนะครับ โอเคมีเคสนี้น่าสนใจมาก เพราะนอกจากคนที่ตีพิมพ์ในเว็บ Manager ว่าหายป่วยจากมะเร็งตับ ยังมีเคสหนึ่งซึ่งเป็นคำบอกเล่าที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือเคสของ คนคนนี้ครับชื่อคุณเชอรอน ชารอนขออภัยชารอนเคลลี่ รายนี้น่าสนใจและผมไม่คิดว่าเราควรจะให้ความหวังและกรณีศึกษาจากเคสนี้มากๆเลย เธอเป็นมะเร็งปอด ระยะที่4ระยะที่4แปลว่า ลามแล้วนะครับ ลามแล้ว หมอที่นั่นที่อเมริกาบอกเลยว่า อย่ามาคีโมเลยระยะนี้เนี่ยคีโมก็ไม่เกิดประโยชน์ เขาหมด อะไรตายอยากกินอะไรก็ไม่ได้มันกินอะไรไม่ได้ครับเป็นมะเร็งลามหมดแล้ว แล้วก็ มีผลตรวจ CT สแกนด้วยนี่ เพชร CT สแกนให้น้ำตาล คือมะเร็งชอบน้ำตาล แล้วก็ใช้น้ำตาลมากกว่าเราอีก ถ้ากินน้ำตาลที่ปากปั๊บมันเห็นเป็นสีแดงให้เลย ว่าที่ไหนบ้างปอดเปิดไปแล้วข้างบนมดลูกด้วย นะครับศีรษะด้วย ตามทันนะครับ นี่มีผลทางวิทยาศาสตร์จริง แล้วก็ตรวจสอบมาก่อนจริง เขาก็เลยตัดสินใจใช้วิธี ใช้น้ำมันกัญชาครับ แล้วทำยังไงน้ำมันกัญชา เขาเอาส่วนดอกครับ มาเทด้วยเอทิลแอลกอฮอล์ 99.99% สลายมันออกมา แช่ไว้3นาที เมื่อสกัดออกมาได้แล้วตัวมันก็จะมีทั้งน้ำมัน แล้วก็สารประกอบน้ำมันแล้วก็แอลกอฮอล์ผสมกันอยู่ เราก็ต้อง เอาน้ำมันเนี่ยออกมา จากที่ผสมในแอลกอฮอล์อยู่ เขาก็เลยทำง่ายๆครับเทใส่หม้อหุงข้าวแล้วเปิดฝา เสียบปลั๊กห้ามใช้ไฟเพราะไฟมันจะลุกไหม้เลยระเบิดได้ทำนอกบ้านแล้วเป่าพัดลม ให้อากาศไปข้างนอกอย่ามาโดนเรา เขาก็จะระเหยแอลกอฮอล์จนเกือบหมดเลยครับเกือบหมดแล้วนิดเดียว เขาก็จะเทน้ำ สักหนึ่งฝา เพื่อให้รู้ว่ามันใช้ได้หรือยังให้น้ำปนกับน้ำมัน เทไป พอเทเสร็จเนี่ยก็มาใส่ภาชนะเล็กๆแล้วก็อุ่นในหม้อต้มกาแฟอุ่นนะครับวอร์มยาวเลย ถ้าผุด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 น้ำมันหมดเมื่อไหร่แสดงว่าเหลือแต่น้ำมันใช้ได้แล้วง่ายมากฟังแล้วง่ายไหม ง่าย เขาทำกันอย่างนี้ใช้เวลาเยอะใช้เวลา6 ชั่วโมง ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็มันจะเหนียวหนืดเลยนะครับเขาเริ่มกินอย่างนี้ครับเขาเริ่มกินเหมือนกับ คนคนหนึ่งที่เขาได้นำชื่อริกซิมสัน ซึ่งเป็นคนรณรงค์เรื่องของการใช้กัญชาที่บ้านเองผลิตเอง แล้วก็ใช้ปัญญาเองเขาเริ่มต้นจากเมล็ดข้าวเล็กๆกินทีละนิด แล้วก็เพิ่มไต่ระดับ ไปเรื่อยๆจนถึง 1 ml 1 cc ครับ นิดเดียวนะ แต่ว่าอานุภาพมัน สูงมาก พอมันเหลือนิดเดียวใน1โลเท่านี้นะครับ จะเหลืออาจจะ6 cc นิดเดียวหรือ3 cc เหลือน้อยมากนะครับ เขาก็ไปศึกษา เรื่องนี้ครับแล้วก็ใช้น้ำมันกัญชากินทุกวันวันละ1ครั้ง แล้วเขาก้าวไปถึงการใช้ 1.5 ml ถึง 2 ml เยอะมาก เยอะขึ้น ที่ผมพูดว่า 2 ml นี่ก็น้อยนะครับ แต่ว่ามันมากสำหรับคนใช้น้ำมันกัญชาแบบนี้ เขาก็ใช้ด้วยการฉีดเข้าไปใส่ปาก ตอนแรกป้ายจากเม็ดเล็กๆ กินแล้วก็ดื่มน้ำเย็น แล้วก็มีอาการอาเจียน คือมันเหมือนเมาอะนะครับ มันจะไม่ค่อยคุ้นชิน เขาก็ไต่ระดับจนเพิ่มได้เสร็จก็ <coughs> เขาบอกมันมีพิษจากกัญชาอยู่ เขาก็เลยกินอาหารสมูทตี้ปั่น ไม่กินแป้ง ไม่กินน้ำตาล ไม่กินเนื้อสัตว์ เหมือนเพียบเลยที่ผมพูดถึง และเหมือนกับคนไทยที่อาการดีขึ้นคืองดเนื้อสัตว์ แต่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องแป้งน้ำตาล เขาเลยหายช้ากว่า แต่เคสนี้ระยะที่4นะครับ ผมย้ำว่าระยะที่4ก็ปรากฏว่าเขาก็กินไปกินไป ปรากฏว่า6 เดือนผ่านไปอาการดีขึ้น เนี่ยกินสมูทตี้อย่างเงี้ยครับ ปั่นเลย แล้วก็เขาเหลือเท่านี้ นิดเดียว เล็กลงไปมาก จุดข้างบนก็หายไปแล้ว ในที่สุดมันก็แทบจะไม่เหลือ คือมีผลตรวจจริงๆ สิ่งที่เราได้จากกรณีของคนที่เป็นระยะที่4แบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะพบว่าไม่ใช่เฉพาะน้ำมันกัญชาอย่างเดียว แต่ต้องมาพร้อมกับการปรับพฤติกรรมด้วย แต่เนื่องจากน้ำมันกัญชามันเหนียวมาก มันเลยใช้ยาก เขาต้องการใช้เยอะนี่นะครับ มันสูดไซลิงไม่ขึ้นเลย พูดกับคนมีประสบการณ์นะครับ มันเหนียวมาก เขาใช้น้ำมันมะพร้าวครึ่งหนึ่ง น้ำมันกัญชาครึ่งหนึ่ง น้ำมันกัญชา1 ml น้ำมันมะพร้าวอีก1 ml มันจะได้จางลงแล้วมาใช้ได้ แต่เขารู้ว่าการกินเนี่ยมันเกิดอาการมาก เขาก็เลยใช้วิธีสวนทวารดูดซึมผ่านทางลำไส้ เพื่อลดอาการข้างเคียง ที่ผมพูดถึงเคสที่ฮือฮาที่สุดคือมะเร็งระยะที่4ที่สามารถจัดการเองได้ด้วยตัวเองที่บ้าน แต่ปรับการกินใหม่สังเกตว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ในการชิมอาหารวันนี้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาทำอยู่ และเขาก็ไม่กินอาหารผ่านกระบวนการ ไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่กินแป้ง ไม่กินน้ำตาล กินแต่ผักปั่นเขียวผลไม้ แล้วก็อย่างเงี้ยถือว่าสุดยอดแล้ว
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
Manager Alkaline Water Quality Water Quality Life.
Manager Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์คือคำตอบและความมั่นใจ ในการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก